มันเมามันอย่างนี้แหละ วันข้าว แล้วเนี่ยมานั่งอยู่รอเนี่ยจะเดินไปแม่กันหนัก เออ โทรจนโมโห
ยังไม่มีอะไรประมาณนี้ก็คือมาชี้แจงเพื่อเราจะได้ไปกระจายข่าวต่อนะครับจะได้ลดแรงกระทบจากส่วนราชการกับผู้นำชุมชนกับท้องถิ่นกับชาวบ้านด้วย นะครับเพื่อเป็นการป้องกันการไปร้องเรียนที่เป็นการพูดคุยกันออกรวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนด้วยวันนี้ นะครับเพื่อเป็นการลดแรงกระทะลงแรงปะทะลงนะคืออย่างนี้ฮะวันเกิดเหตุที่ 11 ตุลาเนี่ยนะครับที่มันเกิดเหตุรถไฟชนกับรถบัสชนกับรถไฟเนี่ยนะครับมีผู้เสียชีวิต 10 กว่ารายเนี่ยนะมีผู้บาดเจ็บนี้ก็ต้องขอความแสดงความเสียใจกับผู้ญาติผู้เสียชีวิตด้วยทุกท่านด้วยนี้ในนามจังหวัดเนี่ยนะครับของปภ.เองเนี่ยซึ่งเป็น
23 รายอะ
สำนักงานเลขานุการคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน นะครับก็จะดูแลเรื่องอุบัติเหตุทั้งหมดเนี่ยนะครับแล้วก็มีการประชุมกันมีการพูดคุยตั้งแต่เกิดเหตุแล้วนะครับโดยท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าให้ความสำคัญแล้วก็ท่านให้ประชุม2 ครั้ง 3 ครั้งติดต่อกันแล้วก็ให้ทำเรื่องเสนอไปยังกระทรวงคมนาคมนะเพื่อของงบประมาณกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือว่ากปท.กองทุนเลขสวยนั่นเองนะครับเอาเงินตรงนี้ก้อนนี้มาทำจุดตัดให้เป็นจุดตัดทางรถไฟที่ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย นะครับซึ่งทีนี้หลักเกณฑ์ก็คือตามหลักเกณฑ์ของรถไฟต้องมีการพิจารณาว่าระหว่างทั้งสองฝั่งต้องมีความปลอดภัยต้องไม่มีจุดลักผ่านนะครับเราก็มีการพูดคุยกันแล้วซึ่งท้องถิ่นทั้งสองแห่งที่อยู่ในพื้นที่นี้ นะครับก็พิจารณาแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีต้องขอบคุณด้วยนะครับว่าจะปิดจุดลักผ่านดังกล่าวนั้น
อืม
นะครับก็เพื่อให้เข้าหลักเกณฑ์ของรถไฟที่จะอนุญาตตรงนี้เป็นจุดใหญ่เลยนะครับมีแผงกั้นถูกต้องนะครับทีนี้ก็งบประมาณเนี่ยทางเราก็มีการพูดคุยกันแล้วเสนอกันแล้วกลับไปกลับมาเนี่ยส่งไปยังกระทรวงคมนาคมนะฮะโดยนะฮะขนส่งจังหวัดนะครับเป็นคนเจ้าเรื่องเจ้าของเรื่องส่งไปที่กระทรวงคมนาคม ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาในส่วนกลางนะครับในส่วนกลางก็พิจารณาหลักเกณฑ์แล้ว นะครับพิจารณาหลักเกณฑ์แล้วนะฮะงบประมาณที่คุยกันไปเบื้องต้นเนี่ยนะครับประมาณ10 กว่าล้านเนี่ยนะครับเพื่อจะทำจุดนี้ นะครับนะส่งแล้วพิจารณาแล้วเนี่ยก็ อนุญาตให้เป็นจุดที่จุดผ่านที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับนี่คือเบื้องต้นนะอนุญาตให้ตรงนี้ทำก่อสร้างได้ นะครับโดยนะฮะร่วมกับมีทางขนส่งเป็นเจ้าของเงินนะกปท.นะครับมีทางอบจ.
นะครับเพื่อจะดูเรื่องของทำทางลาดระหว่างสองฝั่งเนี่ยนะครับตามหลักเกณฑ์รถไฟท่านอบจท่านนายกอบจก็นะครับให้ความอนุเคราะห์ดำเนินการนะครับมีนายช่างออกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของรถไฟก็จะดูเรื่องของการใช้พื้นที่นะการขออนุญาตใช้พื้นที่ของรถไฟนะในส่วนนี้ก็มาขอใช้นะครับในพื้นที่นะครับซึ่งตอนนี้นะครับงบประมาณที่ส่งไปเนี่ยทางกองทุนเลขสวยนะครับกพฐเนี่ยพิจารณางบประมาณที่ทางจังหวัดส่งไปแล้วเนี่ยนะครับนะเขาบอกว่างบประมาณมันสูงไปนะครับก็เลยจะขอตัดลดเรื่องของค่าอะไรนะค่าควบคุมงาน
ควบคุม
นะครับจากรถไฟเนี่ยลงได้ไหม นะครับนะงบประมาณกองทุนกพฐเนี่ยว่าขอตัดลดลงเรื่องของค่าควบคุมงานของรถไฟนี่ลงได้ไหมนะครับนะส่วนงบประมาณก็น่าจะมาเหลือที่ยังไม่นิ่งเนาะตัวเลขนะครับก็เลยทีนี้ การพิจารณายังตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างให้ทางรถไฟเนี่ยนะครับพิจารณางบประมาณใหม่ นะครับงบประมาณใหม่ว่าจะใช้เท่าไหร่ที่ว่าจะขอปรับลดลงเนี่ยนะครับเพื่อจะได้ตัวเลขกลมๆเนี่ยส่งประมาณการส่งไปให้ทางกองทุน
เออเออ
เลขสวยอีกครั้งหนึ่ง นะครับว่างบเนี่ยตัดลดได้ประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะให้ทางรถไฟเนี่ยพิจารณาก่อนตอนนี้
มันไม่ต้องไปมันมีอะไรมั้งอ่ะ
นะครับก็คงจะฝากทางพี่น้องนะฟังผู้นำชุมชนเนี่ยนะครับไปบอกต่อหรืออาจจะ
ไม่ได้แล้วมันมีต้องออกไปข้างนอก
ประชาสัมพันธ์ต่อให้ทางพี่น้องของเราเนี่ยได้ทราบว่าตอนนี้
ดูเออดูน้องนมไว้ก่อนดูน้องนมมียางแตก
เราดำเนินการอยู่ตอนนี้รอนิดนึง นะครับรอนิดนึงเรื่องของงบประมาณเท่านั้นเองนะจะมีการปรับลดนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดว่ามีการอนุญาตมีการอนุมัติส่งไปเรียบร้อยนะครับอนุญาตเรียบร้อยงบประมาณถูกต้องชัดเจนนะครับครบถ้วนเสร็จแล้วทางกพฐก็จะอนุมัติเงินมาที่ตามขั้นตอนที่เขาจะดำเนินการต่อมาให้จังหวัดเพื่อจะให้ทางรถไฟดำเนินการอนุญาตตรงนี้เป็นจุดลักจุด ทางข้ามที่ถูกต้องตามกฎหมายนะเพื่อเราจะได้เดินทางกันอย่างปลอดภัยนะฮะอันนี้ต้องฝากทางทุกๆท่านนะฮะที่จะ ส่งข่าวนี้ต่อไปรวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับเพราะวันนี้ตอนนี้เรามีท่านพ่อเมืองคนใหม่คือท่านผู้ว่าการจังหวัดมาท่านก็เน้นย้ำว่าให้นะครับให้พูดคุยกับชาวบ้านกับพี่น้องผู้นำชุมชนทุกคนนะฮะอย่าให้เกิดเรื่องอย่าให้มีเรื่องมีราวกันนะฮะถ้าเกิดว่ามีข้อร้องเรียนเข้ามาเมื่อไหร่พวกเราทุกคนก็จะอาจจะต้อง วุ่นวายเดือดร้อนกันเท่านั้นเองนะครับตรงนี้คือรถจุดตัดตรงนี้มันเกิดมานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคงต้องฝากทุกๆท่านนะครับรวมทั้งจุดลักผ่านอื่นๆที่มันอยู่ใกล้เคียงนะฮะถ้าเกิดยังมีการลักกันข้ามอยู่ก็คงอาจจะต้องตอนนี้เราก็ต้องอาจจะต้องดูเรื่องความปลอดภัยติดไฟติดป้ายให้หน่อยได้ไหมนะครับเพื่อเป็นการป้องกันก่อนนะครับเพราะช่วงนี้ก็ออกพรรษาแล้วอาจจะมีการเดินทางผ่าน จุดทั้งจุดนี้และจุดอื่นที่ใกล้เคียงด้วยอาจจะเป็นจำนวนมากด้วยนะครับก็อย่าให้เกิดเหตุเหมือนเดิมเท่านั้นเองนะที่เราอยากจะพูดคุยในวันนี้